เห็ดฟางในตะกร้าเพาะยังไงไปดู แกะเชื้อ อันนี้คือก้อนเชื้อที่เราซื้อมา แกะลงในกระมังหรือแกะอะไรก็ได้ แล้วก็เนี่ยฮะ ผสม เป็นแป้งมัน รำข้าว สองอย่างแล้วก็คลุกให้เข้ากัน ประมาณนี้ แป้งมันรำข้าวคลุกให้เข้ากัน กับก้อนเชื้อที่เราซื้อมา เขาคลุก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 ไปเสร็จปุ๊บ เตรียมตะกร้าวางฟางข้าวที่แช่น้ำมาแล้วหนึ่งคืน ฟางข้าวแช่น้ำมาแล้วหนึ่งคืนวางปุ๊บเสร็จปุ๊บเรียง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 ฟางข้าว เสร็จปุ๊บเชื้อที่เราคลุกแป้งไว้ กับรำข้าวก็มาเรียง เรียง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 ไปเรื่อย แบบนี้เลย นี่เลย เรียง ไปเรื่อย เรียงใส่ฟางจนเต็ม กดให้แน่น ชั้นที่หนึ่ง ทำไปเรื่อย จนเต็มตะกร้า ใส่ฟางไปเรื่อยใส่ฟางไปเรื่อยจนเต็มตะกร้าใส่ไปเรื่อย ปุ๊บพอเต็มตะกร้าก็ประมาณนี้ เราก็เตรียมถุงดำไว้ เตรียมถุงดำไว้เพื่อคลุมเพื่อให้ มีความชื้นเยอะขึ้นในตะกร้า เสร็จปุ๊บก็เอาถุงดำคลุมไว้ เพื่อให้เชื้อเดินประมาณ1 วันเสร็จแล้วก็เนี่ยเจาะรูถุงดำด้วยนะอย่าลืม เจาะรู